เย็นนี้มีคนสะกิดโยมไปดูหมอไหมดูฤกษ์ดูยามไหม สร้างบ้านต้องดูฤกษ์ไหมออกรถต้องเอาสีไหมสีไม่ดีก็เอาสติกเกอร์ไปแปะรถคันนี้สีขาวแต่มันเป็นสีดำนะนี่ สิ่งเหล่านี้หมดไปจากใจได้เมื่อไหร่โยมเอาไปเลยโสดาบัน ใช่ไหม โยมต้องกล้าเลยต้องวัดใจกันเลยเอาว่าเป็นไงเป็นกันออกรถมาฉันจะไม่เจิมแหละให้มันรู้ไป นะ โยมลองไม่เจิมรถสักรอบสิใช่ไหม โยมเจิมให้ตายขนาดไหนก็ตามเมาแล้วขับรอดไหม ไม่รอดนะ เจิมยังไงก็เรียบร้อยไอ้รถที่ชนอยู่ทุกวันนี้ก็เจิมทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม ไม่เห็นรอดสักรายใช่ไหม แล้วอีกอย่างที่ชาวพุทธเข้าใจกันผิด เพราะไปคิดว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาลมีเทพบันดาลมีเทวดาบันดาลมีพรหมบันดาลแต่พระเจ้าบอกไม่ใช่ เมื่อไปคิดว่ามีใครบันดาลจึงมีการอ้อนวอนบนบานศาลกล่าวจริงไหม เพียบเลย นะ นั้นพระเจ้าบอกโสดาบันจะละมิจฉาทิฏฐิสี่อย่าง พระโสดาบันจะไม่เชื่อแล้วว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นหรือสิ่งอื่นบันดาล 1 2 ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล 3 ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น 4 ไม่เชื่อว่ากรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ รู้เหตุปัจจัยของกรรมหรือสุขทุกข์ กรรมหรือสุขทุกข์เกิดมาเพราะเหตุปัจจัยอะไรใครตอบได้ นะ มีไหม ความอยากเหรอไม่ใช่ นะ พระเจ้าบอกอย่างนี้ กรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยทุกข์เกิดเพราะเหตุปัจจัยคือผัสสะ สัมผัสทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง นะ นี่พระสูตรนี้ ความทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ นี่ ความทุกข์อาศัยอะไรเกิด ผู้กล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงแต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้อง และสาธมิกบางคนที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกติไปด้วย นะ นั้นถ้าโยมละมิจฉาทิฏฐิสี่อย่างนี้ได้เนี่ยโยม เรื่องบนบานศาลกล่าวจะหมดไปจากประเทศเลยโยมใช่ไหม ให้พวกทำมาหากินด้านนี้หมดเลยจนไปเลยนะแต่อาจจะไปรวยอาชีพอื่น นะ เห็นไหมว่าเราเนี่ยเป็นพุทธในแบบไหนใช่ไหมมันกลายพันธุ์นะเป็นพุทธกลายพันธุ์กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะ และเราได้รับการสนับสนุนจากพระด้วยไง เพราะพระไม่เข้าใจคำสอนศาสดาตัวเองก็เลยสอนผิด ปลูกฝังญาติโยมในทางที่ผิดนะนั้นต้องช่วยกันแก้ นะเพราะนั้นเราจะไปสวรรค์นิพพานนรก เราไปเองนะโยมนะ นั้นถ้าโยมไปได้ข้อมูลผิดโยมเรียบร้อยเลยนะ อาตมาถึงบอกว่าเรื่องยากง่ายไม่เกี่ยวโยมอ่านไม่เข้าใจนี่ไม่ใช่ ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจ เพราะว่านี่คือข้อมูลจริงไม่ใช่ข้อมูลปลอม ถ้าอ่านง่ายเข้าใจดีจังเลยแต่มันเป็นข้อมูลผิดก็อย่าไปอ่านโยมนะ โยมจะไปเชียงใหม่ ดันถือแผนที่ยะลา นะ เรียบร้อยอาตมาบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแผนที่ก่อนอู้อีฉันเดินมาครึ่งทางแล้วก็บอกต่อหน่อยจะเดินยังไงต่อเดี๋ยวแผนที่มันผิดปะโถ <laughs> ใช่ไหมไอ้นี่ก็ยังเอาแหมฉันทำมาต้องเยอะแล้วนะไม่ใช่นะ อาตมาบางทีก็ทำมาก่อนบวช14 ปีบวชมาแล้ว4 ปีเพิ่งมาเจอพุทธวจนะเหมือนกันอาตมาก็โละของเก่าทิ้งไม่เอาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม เราสั่งสมสุตตะใหม่จำใหม่ตกลงผู้เจ้าสอนยังไงไม่งั้นในหัวมันตีกันยุ่งไงนะอาจารย์เราก็สอนอย่างนี้ไอ้ผู้เจ้าสอนอย่างนี้มันไปคนละเรื่องไว้เดี๋ยวเอาใหม่ต้องวางสักคนหนึ่งเราวางสาวกก่อน เอาพระศาสดามาก่อน ใช่ไหม <coughs> แล้วจะไม่มีเรื่องสายนิกาย งั้นทุกวัดก็ยึดอาจารย์ตัวเองหมดนะโยม แต่ละวัดก็เลยเข้ากันไม่ได้ แต่โยมลองดูสิถ้าวัดทุกวัดสอนคำศาสดาโยมไป100 วัดก็เหมือนกัน100 วัดใช่ไหม จะไม่มีความแตกต่างเลยโยมศาสนาจะเป็นปึกแผ่นมั่นคงแน่นหนา นะและชาวพุทธเราจะคุยกันเป็นภาษาเดียวกันหมดใช่ไหม ดูง่ายๆจีวรนะโยม จีวรเนี่ยนี่ไม่ใช่สีที่อาตมาอยากได้นะแต่เป็นสีที่ทำตามกรรมวิธีผู้เจ้าแล้วมันเป็นสีนี้เอง ถ้าพระทั่วประเทศ ทำจีวรตามแบบผู้เจ้าบัญญัติคือย้อมด้วยน้ำฝาดสีจะเหมือนกันทั่วประเทศ นะอันนี้ได้จากการย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุน นะเปลือกไม้ลูกไม้ใบไม้รากไม้ผู้เจ้าบอกส่วนของต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเอามาย้อมได้หมดเลย เห็นนะ เพราะนั้นผู้เจ้าบอกเลยว่าอันหนึ่งภิกษุได้จีวรมาใหม่พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสี3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือของเขียวคลามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสี3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่ปรับอาบัติอะไร ปาจิตตีเป็นปาจิตตีเห็นนะ มีพุทธวจนะบอกหมดแต่พระเราไม่ทำตามปัญหาคือตรงนี้เท่านั้นเองนะ จีวรจึงได้หลากสีสีแสดสีส้มสีเหลืองสี <laughs> จิปาถะเลย นะเป็นผ้าไหมระยิบระยับหมดเลยโยมลองเอาผ้าไหมระยิบระยับเนี่ยย้อมน้ำฝาดเนี่ยออกมาด้านอย่างนี้หมดนะโยม นะลดความเงาวาวหมดเลยผู้เจ้าต้องการให้ลดความกำหนัดในจีวรนะ จีวรดีก็จะดำด้านไปเลยนะส่วนไอ้ผ้าไม่ดีได้ผ้ามาเพราะแต่ก่อนใช้ผ้าบางสกุลนี่สีก็ไม่เหมือนกันเนื้อผ้าก็ไม่เหมือนกันเอามาตัดเย็บต่อกันปุ๊บย้อมเป็นสีเดียวกันปุ๊บเป็นเครื่องแบบขึ้นมาไอ้สีไม่ดีก็จะมาได้สีกลมกลืนกันหมดเห็นนะมาตรฐานเดียวกันนี่พุทธวจนะ แล้วใช้เป็นอากาลิโกเลย ตราบใดต้นไม้ไม่เปลี่ยนสีจีวรพระก็ไม่เปลี่ยนสี เราลองใช้แก่นไม้หลายๆอย่างมาสีก็ยังเหมือนเดิมโยมแปลกนะ เปลือกมังคุดใบมังคุดแก่นข้าวหนุนแก่นไม้นั้นโน้นนี้ได้ออกมาสีนี้หมดเลยโยมแปลกไหม มันเป็นเรื่องที่มาตรฐานจริงๆนะ สีมันจะกลืนกันเป็นหนึ่งเดียวนะเนี่ยแหละการเดินตามคำพระศาสดามันจะเป็นมาตรฐานกันหมดทั่วประเทศและทั่วโลกด้วย นั้นถึงอยากให้โยมเนี่ยช่วยกันผลักดันพุทธวจนะออกไป นะ พอเข้าใจไหมนะ <laughs> ที่อาตมาเนี่ยพูดพุทธวจนะพุทธก็ต้องการให้เกิดความเป็นสมัครสมานสามัคคีของสงฆ์เป็นหนึ่งเดียวกันทั่วโลกนะ อย่างนี้ <coughs> เวลาใกล้มอดเดี๋ยวจะไปอย่างเร็วๆหน่อย สวดมนต์จบแล้วล่ะอธิษฐานจิตขอให้ตัวเอง ให้ลูกหลานมีความสุขเป็นจริงได้หรือไม่ อ๋อ ความจะเป็นจริงได้ตามอธิษฐานนั้นผู้เจ้าบอกว่าต้องสร้างเหตุปัจจัย4อย่างไม่ใช่แค่สวดมนต์ โยมต้องทำหนึ่ง เป็นผู้มีศีลดีศีลห้าบริบูรณ์ 2ไม่เหินห่างจากฌานต้องเจริญอานาปานสติ 3ประกอบพร้อมด้วยวิปัสสนาต้องเห็นการเกิดดับ 4ให้สุญญาคารวัตงอกงาม เนี่ยอย่างเนี้ยมาวิเวกหลีกเล้นบ้าง นะละจากบ้านเรือนมานั่งสมาธิภาวนาเงียบๆสบายๆนะ ผู้เจ้าบอกเธอจะได้ทุกอย่างตามปรารถนานะนี่คือเหตุปัจจัย คนตายแล้วอุทิศบุญกุศลให้ได้จริงหรือพระศาสดาบัญญัติไว้ในเรื่องของทิศ6ลองไปดูทิศ6นะเพราะนั้นอะไรที่พระเจ้าบัญญัติไว้แล้วเป็นเรื่องจริงแน่นอนไม่มีเรื่องไม่จริง พระเจ้าคำพูดที่หลุดจากปากจะพูดเฉพาะเรื่องจริงเรื่องแท้และเรื่องประกอบด้วยประโยชน์เรื่องไม่จริงไม่มี นะตายแล้วไปไหน ไปเกิดสินะ ไปเกิดตามตัณหา ตามความอยากของตนเองในภพต่างๆวัชชาถามผู้เจ้าว่าหลังจากกายนี้แตกทำลายแล้วยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ ผู้เจ้าบอกวัชชาตัณหาเป็นตัวพาไป เป็นเชื้อของการเกิด ตัณหานำพาไปที่ไหนอย่างไร ตัณหาจะนำพาไปตามอนุสัยความเคยชินของจิตเรา เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีอกุศลมากไม่ยอมทิ้งไม่ยอมละอกุศล จิตจะลากไปสู่ตรงนั้นก่อน เห็นไหมเราจึงได้พบอันเป็นอบาย เป็นอย่างนี้ อธิบายคำว่าอัตตา เพราะคำนี้เกิดปัญหาแบ่งสายแบ่งฝ่ายในการเผยแผ่พุทธศาสนาแม้แต่การห่มครองจีวรผ้ากาสาวพัสยังสีต่างเข้มบ้างอ่อนบ้างนาอันนี้เข้าใจไปแล้วเนาะ แท้จริงควรจะแบบใดจึงจะถูกเรื่องอัตตาไม่ใช่เรื่องยากแต่เพราะไม่ใช้คำศาสดาจึงงงกันอยู่ทุกวันนี้ อัตตาเป็นการบัญญัติจากสิ่งที่มีการเกิดปรากฏโยมจะเรียกว่าผ้าต้องมีผ้ามาก่อนใช่ไหม จะเรียกหนังสือต้องปรากฏการเกิดมาก่อนใช่ไหม โยมจะเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งต้องมีการเกิดโผล่ขึ้นมานิดหนึ่งจะเรียกอิเล็กตรอนก็ต้องมีอิเล็กตรอนจี๊ดหนึ่งโผล่ขึ้นมาเรียกอะตอมก็ต้องมีจี๊ดหนึ่งโผล่ขึ้นมา ต้องเกิดปรากฏ สรรพสิ่งในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เรียกว่าสังขตธรรมหรือขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ล้วนเป็นธรรมชาติที่มีคุณสมบัติ3ประการนี้คือ 1. อุปปาโทปัญญายติมีการเกิดปรากฏ 2. วโยปัญญายติมีการเสื่อมปรากฏ 3. ทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นี้เรียกว่าอัตตาคือตัวตนจะเรียกตัวตนได้ต้องมีตัวให้เรียกก่อน แต่ปรากฏว่านิพพานนั้น ไม่ปรากฏมีการเกิด จึงบัญญัติและเรียกอะไรไม่ได้ ในนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ แต่ความมีนั้นพระศาสดาบอกว่าณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิฏฐสัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะแห่งอื่นปรากฏ นะเป็นอย่างนี้ เสียงอาตมาเริ่มแย่แล้ว เดี๋ยวเอา <coughs> สั้นๆแล้วกัน วิปัสสนากรรมฐานที่ตรงและง่ายเพื่อเข้าสู่มรรคแปดทำอย่างไร รู้ลมหายใจเข้าออกแค่รู้ลมหายใจเข้าออก นะ ก็ สามารถบรรลุนิพพานได้แล้วนะ ภิกษุเกจิอาจารย์ดังออกเหรียญสร้างเครื่องรางของขลังผิดหรือไม่ผิดตามที่พระศาสดาบัญญัติ การทำวัดเช้าเย็นมีบัญญัติในพุทธวจนะหรือไม่ไม่มีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติล่วงลับนะเจ้ากรรมนายเวรมีในเรื่องของทิศหกให้ดูแล้วนะ วัดพระธรรมกายให้มีเด็กมาร่วมฟื้นฟูศีลธรรมโลกตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกต้องหรือไม่ มีถูกมีผิดในส่วนที่เขาสอนถูกก็มีสอนผิดก็มีในส่วนสองผิดเราไปสแกนดูเช่นคำว่าธรรมกายไม่ ธรรมกายมีอยู่พระสูตรเดียวแต่ไม่เกี่ยวกับมรรควิธีมรรควิธีธรรมกายไม่มี นะ ธรรมกายเป็นชื่อแทนพระศาสดาเราลองคีย์คำนี้ไปธรรมกายกดค้นหา นะ ออกมาแล้ว ดึงขึ้นมาพระสูตรหนึ่ง นี่ พุทธเจ้าบอกว่าเพราะคำว่าธรรมกายก็ดีพรหมกายก็ดีธรรมพูดก็ดีพรหมพูดก็ดีเป็นชื่อของตถาคตนั้นชื่อของพุทธเจ้ามีเป็น10ชื่อนี่เป็นหนึ่งในชื่อแทนชื่อพระพุทธเจ้าธรรมพูดก็มีพรหมกายก็มีพรหมพูดธรรมพูดนะ ไม่เป็นชื่อมรรควิธี เพราะฉะนั้น คำว่าธรรมกายที่เป็นพุทธวจนะมีพระสูตรเดียวเท่านี้จบแล้ว นะไม่มีว่าเห็นองค์พระอะไรต่ออะไรอันนั้น สาวกปรุงแต่งขึ้นเอง ไม่ใช่คำสอนพระศาสดาแค่นั้นเองโยมส่วนเขาสอนรักษาศีลแปดอะไรที่ถูกต้องก็ดีดีอยู่นั้นก็ดีไป แต่หลักคำสอนตัวนี้ไม่มีในพุทธวจนะมีก็คือพระสูตรเดียวเป็นชื่อแทนพระพุทธเจ้าแค่นั้นเห็นนะ ชาวพุทธจะเข้มแข็งถ้าทุกคนมีซีดีแผ่นนี้ตรวจชึบแป๊บเดียวได้เลยหมูมากนะ ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ตำหนิใครพระศาสดาบอกว่าพระองค์สอนธรรมะไม่ได้จะต้องการลบล้างลัทธิใดลัทธิหนึ่งหรือว่าโค่นลัทธิใดลัทธิหนึ่งหรือไม่ได้ต้องการจะเป็นเจ้าลัทธิหรืออะไรแต่พระองค์ต้องการบอกความจริงสัจจะเพื่อให้เราเข้าถึงความไม่ตายโยม เพราะนั้นหลุดพ้นเราหลุดพ้นเองนะโยมจะเดินตามศาสดาหรือเดินตามสาวกที่ปรุงแต่งขึ้นใหม่เราต้องเลือกเอาละนะต้องวัดศรัทธาละเนาะศรัทธาผู้เจ้าเข้าไว้นะ ทำไมที่ศีรษะของพระรูปจึงมีปุ่มอันนี้อธิบายไปแล้ว พญานาคมีจริงหรือไม่มีอยู่ในพุทธวจนะกล่าวถึงด้วยนะ เป็นพวกเดรัจฉานนะพญานาคเนี่ยนะพวกนาคเป็นเดรัจฉานนะ รู้ธรรมะไม่ได้พวกนาคการสร้างบูรณะศาสนสถานต้องอาศัย ปัจจัยเงินทองเราควรถวายพระต้องการเงินในการบูรณะสร้างวัดดีไหม โยมถวายเงินกับพระเนี่ย โยมถวายได้แต่พระห้ามรับ พระต้องส่งให้กับไวยาวัจกรผู้ทำกิจธุระแทนสงฆ์มีบัญญัติไว้แล้วในนิสกีปจิตตีข้อที่10นะที่พระราชาส่งทูตมาแล้วมอบเงินมาให้ทูตมาถึงพระ ทูตเอาเงินให้พระพระบอกว่ารับเงินไม่ได้ ทูตก็ถามต่อว่าใครเป็น ผู้ทำกิจธุระแทนให้ท่านได้พระก็ชี้ ทูตก็เอาเงินไปให้ไวยาวัจกรแล้วก็กลับมาบอกพระว่าให้ไปทวงของจากไวยาวัจกรนะ นี่คือการเกี่ยวข้องเรื่องเงินของพระเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้ให้ได้แต่ต้องให้ผ่านผู้ทำกิจธุระแทนแค่นั้นเองพระห้ามมีห้ามใช้ห้ามซื้อขายห้ามรับ <laughs> นะพอเข้าใจนะ ผู้ชายไม่แท้บวชเป็นสงฆ์ได้หรือไม่สมควรไหม พระเจ้าบอกว่า ผู้ที่เป็นกระเทยถ้าเข้ามาบวชแล้วรู้แล้วให้ไล่สึกไป understand นะ <laughs> ไล่สึกไปนะไล่สึกไป นะ ภิกษุทำไมจึงสวมใส่จีวรสีไม่เหมือนกันต่อไปแล้ว พระในตำแหน่งอธิการในมหามงกุฎมี ปัญหาฟ้องโยม ฐานหมิ่นประมาทผิดวินัยหรือไม่ โอ้พระไปฟ้องโยมเหรอ แปลกดีเนาะ โยมฟ้องพระว่าขโมยเครื่องคอม พระอธิการฟ้องกลับว่าโยมหมิ่นประมาทโอ้ <laughs> ยุ่งกันใหญ่เลย <laughs> ปวดหัวแย่เลย นะ ก็ต้องไปใช้วิธีระงับอธิกรณ์7ประการคือสัมมุขาวินัย ถึงการพร้อมหน้ากันในสงฆ์นะในวัตถุพยานวัตถุบุคคลทุกฝ่ายแล้วก็ตัดสินมีระบบวิธีไว้หมด ลองไปดูตารางระงับอธิกรณ์นะ ทำไว้ให้หมดแล้ว นะ อยู่ในเล่มนี้นะอยู่ในเล่มนี้ อาตมาทำไว้ให้10 กว่าปีที่แล้วในเล่มนี้ตารางระงับอธิกรณ์ มีอธิกรณ์ใช่ไหมโจทย์กันด้วยอะไรบ้างนะลองไปดูเรื่องที่โจทย์ เมื่อกี้โจทย์พระมันจะมีเรื่องที่วิวาทกันเรื่องธรรมวินัยนะ ลองเลื่อนไปโจทย์ฟ้องกันเรื่องอาบัตินี่พระนะล่วงละเมิดสิกขาบท แล้วก็กิจของสงฆ์ที่เกิดขึ้นเพราะนั้นพระละเมิดสิกขาบทใช่ไหมก็ใช้อะไรใช้2วิธีนี้อันแรกคือสัมมุขาวินัย นี่สัมมุขาวินัย นะเห็นไหมสติวินัยใช้กับพระอรหันต์ถ้าเป็นพระอรหันต์ไม่ผิด อมูลหวินัยยกให้ว่าเป็นบ้านะถ้าเป็นบ้าไม่ผิด ปฏิญญาตกรณังนะปรับตามรับสารภาพตามจริงเยพุยสิกาใช้เสียงข้างมาก ตัสสปปิยสิกากริยาที่ลงโทษแก่ผู้ผิดผิดยังไงก็ลงโทษอย่างนั้น ตินวัฏฐารโกติระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้า นะ7วิธี บอกไว้ให้หมดแล้ว เนี่ยกฎหมายสงฆ์ เห็นคุณแม่ตายในความฝันโอ้ อย่าไปสนใจความฝันเป็นอนิจจังนะ ถามว่าคุณแม่ทานอาหารไหมตอบว่ากินข้าวทิพย์แล้ว อย่าไปสนใจ คำสาวก <laughs> เป็นเทวดาแล้วยังต้องมาสร้างบุญบารมีในโลกมนุษย์ จึงได้นิพพานจริงหรือเปล่าอ๋อ ไม่แน่มีทั้งใช่และไม่ใช่เทวดาสามารถบรรลุธรรม ปรินิพพานได้ในภพของเทวดาเลยก็มีหลายสิบพระสูตรมากพระองค์บอกไว้ นะ บทมงคลสูตรที่สวด บทชินบัญชรบทสวดมนต์พาหุงบทสวดมนต์ที่อะไร เป็นบทสวดพระศาสดาเคยกล่าวหรือไม่ ไม่มี มงคลสูตรมีมงคล38เป็นพุทธวจนะส่วนชินบัญชรพาหุงบทโน่นบทนี่นี่แต่งขึ้นทั้งนั้นเนาะ เคลียร์ใหม่โยมเคลียร์ใหม่อาตมาก็เคยสวดมาทั้งนั้นแหละนะเลิกหมดแล้วนะ เพราะเรากำลังไปสืบทอดกัลยาณวัตรของคนอื่นที่แต่งขึ้นใหม่ เรากำลังทำให้กัลยาณวัตรใหม่กำลังเบ่งบานและคำศาสดากำลังหายไปจากโลกนะ ภิกษุทำเครื่องรางของขลังผิดไหมผิดภิกษุใบ้หวยอะไรผิดไหมผิด นะ คนบ้าที่กินของเน่าเสียอยู่ทำไมอยู่ได้เป็นสิบสิบปี อ๋อเขาเคยวิจัยกันอยู่นะ ไอ้พวกคนบ้าที่กินของเน่าเสียเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโรคนะ โรคมันเต็มตัวไปหมดเลยเชื้อโรคเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเขาดูดเลือดคนบ้ามาไอ้คนพวกเนี้ยนะ ปรากฏว่า เชื้อโรคเต็มหมดเลยแต่มันไม่เป็นไรภูมิต้านทานมันเยอะ มันมีภูมิต้านทานเยอะนะ <laughs> ดูสิมันนอนตากยุงก็ไม่เป็นไรใช่ไหมทำอะไรก็ไม่เป็นไร เดินไปกลางถนนรถยังต้องหลบให้มันอีกนะ โอ้สบายจริงๆนะ ในกรณีที่พระสงฆ์ต้องจ่ายค่าเทอมต้องจับเงินหรือค่าโดยสารรถประจำทาง หรือไม่ อ้าวไม่มีเงินก็เดินสิโยม จะไปขึ้นรถทำไมใช่ไหม นอกจากเขานิมนต์ขึ้นใช่ไหม แต่เขานิมนต์ขึ้นถามขึ้นฟรีเปล่าโยม <laughs> ฟรีก็ไป <laughs> นะ ในการเสียค่าเทอมถ้าผิดทำอย่างไร มันไปเรียนอะไรนะต้องเสียค่าเทอมเนี่ย พระไม่ต้องเรียนอะไรเรียนคำศาสดามีค่าเทอมอะไรโยม อาตมาศึกษามาไม่ต้องมีค่าเทอมสักบาทเลย นะมีหนังสือก็อ่านไปนี่คำศาสดาอ่านไปเลย อาตมาอ่าน5เล่มจากพระโอษฐ์ตัวเนี้ย เนี่ยอ่านในเนี้ย5เล่มเนี่ยอันนี้2เล่มนะยกมาให้เป็นตัวอย่าง ท่านพุทธทำเอาไว้ คำศาสดาล้วน ใช้เวลา22ปีในการทำ นะ พุทธวจนะทั้งนั้นนะโยมอ่าน5เล่มจากพระโอษฐ์สุดยอดแล้ว นะ สำนักหนึ่งลงข่าวหนังสือพิมพ์บอกว่ามีการแก้พระไตรปิฎกบอกว่า ธรรมทั้งหลายเป็นอัตตาเพราะมีปรากฏในพระไตรปิฎกของต่างประเทศเป็นจริงหรือไม่อย่างไร ของใหม่อย่าไปสนใจโยม พยายามยิงมาที่บาลีสยามรัฐของเราของเราดีอยู่แล้ว ของเราเนี่ยดีอยู่แล้วอย่าไปสนใจของอื่นเนาะ มีพระผู้ใหญ่พูดว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงท่านอาจารย์เห็นเป็นอย่างไรไม่มีความเห็นผู้เจ้าบอกมีจริงก็จบ <laughs> ใช่ป่ะเอาความเห็นพระพุทธเจ้า สวรรค์ไม่มีนรกไม่มีนิพพานก็ไม่มี นะเพราะสวรรค์นรกอะไรนี่พัวพันหมดเลยนะผู้เจ้าตรัสเรื่องของอริยบุคคลเนี่ยโสดาบันเนี่ยจะได้เกิดในภพเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีกไม่เกิน7ชาติแล้วจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ อนาคามีสกทาคามีจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาอีกคราวเดียวแล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ อนาคามีจะไปเกิดในชั้นพรหมอีกคราวเดียวแล้วจะได้เป็นพระอรหันต์ ถ้าเทวดาไม่มีก็จบกันเลยสิ ผู้เจ้าโกหกหมดเลยทุกพระสูตรเลยใช่ไหม เพราะเหตุใดท่านพระเลขาของพระอาจารย์จึงมีความทรงจำเป็นเลิศ <laughs> อันนี้เป็นเอตทัคคะของท่าน <laughs> ท่านเป็นเลิศด้านนี้ <laughs> เป็นไงเยี่ยมไหม แน่นอนนะ